สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายน้อยกับยายสุก พักกันสิมาเอามากระท้อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเด็กขาวๆนะบ่แม่นติพี่น้องฮอดต้นมันแล้ว
สิได้จักหน่วยบ่ล่ะ
จักหน่อยกระบอบัวบังไข่เบิ่ง นี่ก็คือหมากกระท้อนจ้า
น้อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นตะเนาเหรอ
มันเน่าเนี่ยยอแยก็ร่วงเลยอ่ะ
จริงไหมอ่ะ
เน่า
มันเน่าก็เอาไปกินลองเบิ่งดู ไม่มีหนอนเหรอเบิ่งเนี่ย สิให้เบิ่งหมากกระท้อน แม่ลงมาโหลดตามเก็บ
อ่ะ
ปลงปลงปลง ปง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 ปลลงปงปง หน่วยใหญ่คักพี่น้องนะ อุ้ยฝ่ายเบิ่ง คืออยู่เนาะ
ถ้าบ่เน่าอ่ะดีอยู่
มันสิตกสิหัว เออนั่นหน่วยใหญ่แท้พี่
เขียวลูกนึงอ่ะ
อืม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 
แม่นว่าติล่ะ
คุณพี่กำลังแมนกำลังแมนอยู่ เอาไปตำเนาะโอ้ยน้ำลายแตกเลยตำใส่น้ำตาล
มันได้ใบมันด้วย
มันตกข้างบนหุ่นมันหน่วยใหญ่อะมันเอาไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ อันนี้แสดงว่าเขาแมนหลายแล้ว เขาแมนหลายคนแล้ว คือเลาะต่ำ
ติดกันสองหน่วย
ก็ลงเลยวางลงกลึงมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ปึ๊บ
ใหญ่เด้ลูกนี่เนาะ
ใหญ่คักใหญ่คัก พี่น้องใหญ่คักนะ โหมันจะแซ่บคักแท้
หาลูกนึง
ไปแล้ว หาลูกใหม่มากันปีใหม่แล้วพี่น้อง
ตรงไหนต่ำก็เอาไปหมด
เหลือหน่วยน้อยนะหน่วยใหญ่มันอยู่ข้างบนพูดหน่วยนั้นใหญ่ก็ใหญ่ซ้ำหัวน้องกันนี่เอ้ยมันเน่า
เอาไปทิ้ง
คุณน่ะมีหูว่าซั่นเพี่ยข้างบนหน่วยใหญ่ใหญ่ไหมซ้ำหัวน้องกันนี่พุ่นน่ะใหญ่ก็ใหญ่ใช่ป่ะพูดคือเป็นตาอยากได้มันแท้
ถ้าขึ้นได้แล้ว
มาเดืองจึงคืนอยู่พุ่นน่ะ
ไม่อะ
ย้อนมาได้ปะ เอาได้ไปได้สี่หน่วยแล้ว โอ้สวรรค์มันหน่วยใหญ่แหม
ข้างล่างก็ก็สวยออกหมด
ดกกระดกถ้าบาพุ่นน่ะ เบิ่งนะขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยได้แต่แงนเบิ่งแหม ขึ้นบ่ได้บุขาได้แต่แงนเบิ่งแงนเบิ่ง คือบ่ล่ะพี่
ถ้าน้องขึ้นได้อะได้หลาย
ตอนนี้ของก็ได้สี่หน่วย
ไม่มันบ่ยาวเว้ยทำไมยาวก็ได้
เอาบ่ได้พี่น้องอู้บ่ได้ใหญ่ก็ใหญ่ใช่ป่ะพุ่นน่ะ ใหญ่ก็ใหญ่ใช่ป่ะได้สี่หน่วยหนึงพี่น้องเอ้ย
มันขึ้นได้นี่ได้หลายหน่วยใหญ่
ขึ้นจังได้มันบ่มีบันไดขึ้นไหม เอาไปกินเบิ่งซะก่อนมันแซ่บจังมาเอาไหม
แซ่บ
มันแซ่บก็เอาบันไดมาตัว แบกบันไดมาขึ้นแล้วเลยเหรอ นั่น นั่นสองหน่วยลงมาแล้วไปเอาไว้นั่นแหละไม่แสกอ่ะ มันเอาบ่ได้ตัว อันนี้เดี๋ยวก็ได้มันดิบแม่นบ่ ดิบที่เพียบ่เอาแล้วมันดิบมันสิส้ม
แล้วยังจะไปตำสมแล้ว
ตำส้มกับ
ยัง
สิว่ากันตำมากระท้อนได้บ่ล่ะเบิ่งซะก่อนก่อนสิตำนะซุมเจ้าว่าเฮ็ดหยังแน่น่ะ ปา
ทุบไง
ด จังซี่บ่
กระท้อนยิ่งทุบยิ่งหวานไง
เขากินจังซี่บ่
ยิงมันฟูเนี่ยนะเห็นไหมนั่น
ฮะ
พอทุบแล้วมันฟู
เอา
อืม
ไปเก็บมาใหม่ๆบางหันแม่พี่น้อง
ฉันล่ะ
บัดสิกินเนี่ยก็ต้องบาสากเด้อพี่น้องเอ้ย
สิบแปด สิบแปดนี่ยังไม่รวมไอ้พวกที่พลาดไอ้หนึ่งในสิบห้านะ
น้ำลายแตกอ่ะ
ก็ต้องมีคนพลาดอีกนะ
มา
ปากอีติด
พี่น้องตามแล้วเลยนะตามมันเป็นจังซี่แหม ถามผู้ซิม แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ฮะบางตาคือบ่มืนน่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แซ่บบ่พี่
อืม นี่เขากินรสชาติอย่างนี้แหละ เนาะ
มากินเผ็ดอะไรก็บ่แซ่บ เอาพี่สิเอาข่าวเร็วๆเอาข่าวเร็วๆสด
แซ่บอีหลี
เอาเข้าปาก
อ้าวโห
อืม
น้ำลายแตกน้ำลายแตกแซ่บ ซอยเองทำเองกินเองเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดแซ่บแซ่บแซ่บ
ตัวเองตำเอง
อืมมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืมพอแล้ว
แซ่บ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 ขนาด ฟังเสียง